แผ่นดินบอกเหตุ เหตุการณ์ผิดปกติบนแผ่นดิน เช่นแผ่นดินแยกแผ่นดินถูกน้ำเซาะ ตลอดจนแผ่นดินไหว ล้วนมีคำทำนายดังปรากฏในเอกสารโบราณประเภท พับสาวัดมหาวันอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนว่า ดินแยกยะในเมืองนอกเมืองก็ดี ในบ้านในไร่ก็ดี ฮือปั้นรูปช้างม้าวัวควาย สัตว์สิ่งพร้อมผ้าขาวผ้าแดง ผ้าดำผ้าเหลือง ช่อตามนั้นธูปเทียนเข้าตอกดอกไม้ปูชา จักมีโชคลาภมากนักชะแล ความว่า ถ้าแผ่นดินแยกออกเป็นรอยแตก ไม่ว่าบริเวณจะอยู่ในเมืองนอกเมือง ในเขตบ้านหรือไร่นา ให้ปั้นรูปช้างม้าวัวควายรูปสัตว์ประเภทต่างๆ จัดหาผ้าขาวผ้าแดงผ้าดำและผ้าเหลือง สีขาวแดงดำเหลืองพร้อมตอกไม้ธูปเทียนบูชาจะบังเกิดโชคลาภ น้ำทุดินเป็นรอมใหม่ เอาช้างม้างัวควายบูชาจากได้ลาภะแล หากแผ่นดินถูกกระแสน้ำซอเป็นร่องขึ้นใหม่ ให้เอารูปปั้นช้างม้าวัวควายทำการบูชาจะได้ลาภ แผ่นดินไหวเดือนหก คนทางทลายอยู่วุฒมิ ไว้เดือนเจ็ด คนทางทลาย อยู่ดีมีสุขชนะศัตรู บ่มีเซิกแล ไว้เดือนแปดเดือนเก้า พยาธิลงท้องจักมีแล ไว้เดือนสิบรถดินบ่มีหลายแล ไว้เดือนสิบเอ็ดคงทางทลาย จักเป็นทุกข์ชะแล ไว้เดือนสิบสอง สรมพรามอยู่บ่วุฒิ บ้านร้อนเมืองชะแล ความหมายคือแผ่นดินไหว เดือนหกผู้คนอยู่สุขสบาย เดือนเจ็ดผู้คนอยู่ดีมีสุข มีชัยชนะไร้ค่าศึกราวี เดือนแปดเดือนเก้า มีผู้คนเจ็บป่วยด้วยโรคกระเพาะอาหาร เดือนสิบผืนดินไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ เดือนสิบเอ็ดอาณาประชาราษฎร์จะทุกข์เข็ญ เดือนสิบสองจะไม่มีความสงบสุข ในหมู่สมณพราหมณ์บ้านเมืองจะทุกข์ร้อน ไหววันอาทิตย์ บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข ไหววันจันทร์รถดินมีมาก พิษจักถั่วงาลูกไม้ดกดี ลูกอ่อนเกิดวันนั้นเป็นผู้ประเสริฐแล ไหววันอังคาร คนทั้งหลายจักฝืนฝ่าด้วยกัน เสกแลโจรลักมีมากแล ไว้วันพุธช้างนางขุน ต่างอื่นจักมารอดแล ไว้วันผัด หน่อพระเจ้าหน่อพระปัจเจกหน่ออรหันตา จักกวัตติเจ้าตนบุญ อันใดอันหนึ่งมาเอาปฏิสนธิแล ไว้วันศุกร์แพ้ผู้ใหญ่ ผู้มีบุญจักเลี้ยงอายุแล ไว้วันเสาร์สขวยสันธิ สมณพราหมณ์ช้างแก้วมาแก้วจักตายแล ความว่าแผ่นดินไหววันอาทิตย์ บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุข วันจันทร์ดินอุดมปลูกพืชผลงามพืชพันธุ์ธัญญาหารขึ้นงาม ผลไม้มีลูกดกเด็กเกิดในวันที่แผ่นดินไหวนี้เป็นเด็กผู้ประเสริฐ วันอังคาร ผู้เกิดความขัดแย้งซึ่งกันและกันข้าศึกและโจรขโมยมาก วันพุธกษัตริย์ขุนนางหรือผู้ใหญ่ต่างแดนจะมาเยือน วันพฤหัส ผู้เป็นหน่อพุทธางกูลหน่อพระปัจเจกพุทธเจ้าหน่อพระอรหันต์หรือหน่อพระมหาจักรพรรดิอย่างใดอย่างหนึ่งจะลงมาปฏิสนธิ วันศุกร์เป็นวันอัปมงคลต่อผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ผู้มีบุญจะสิ้นอายุ วันเสาร์คหบดีเศรษฐีสมณพราหมณ์ช้างแก้วละมาแก้วจะล้มตาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คำทำนายที่เคยมีช้านานนักเริ่มประจักษ์ให้เห็นเกรงไม่ได้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยทำนาย เมื่อถึงไปราชการผ่านเข้ามา ประเทศชาติจะรุ่งเรืองเฟื่องฟู น้ำมันผุดขึ้นมาจนเห็นค่า พวกกาขาวจะเป็นรีหนีเข้ามา เป็นประชาจนเต็มพระนคร ชนทั่วโลกจะยกพระองค์ท่าน ชื่อกระชอนกร่อนทั่วทุกสิงขร ออกพระนามลือชื่อดังทินกร องค์อมรเอกบุรุษแห่งแผ่นดิน ชาวประชาจะปิติยิ้มสดใส แต่อกไม่นอนกินข้างในสิ้น จะมีพวกกาฝากคอยกัดกิน เพื่อให้ได้สิ่งทวินสมจินตนา จะมีการต่อตีกันกลางเมือง ขุนนางเขื่องกังฉินกินทั่วล่า ขอรับชั่นจะกัดกร่อนทั้งพารา ประดุจปลัวกินฟ้านั้นปะไร ข้าราชการตรงฉินถูกประนาม สามคนหามสี่คนแห่มาลากไส้ เกิดวิกฤตผิดเพี้ยนโดยทั่วไป หนหม่นไม่ไร้ความดี ประชาชีจะสับสนเรื่องดีชั่ว ท่วนถูกทั่วจะมุดคุดกรูนี้ ไม่แน่ใจสิ่งที่ทำนำความดี เกรงเป็นผีตายตกไปตามกัน พุทธศาสตร์จะถูกรุกและล้ำ มิตรเคยค้ำเป็นศัตรูมุ่งอาสัน เกิดวิกฤตธรรมชาติอุบาทครัน พายุลั่นน้ำถล่มดินทลาย แผ่นดินแยกแตกเป็นสองปกครองยาก เกิดวิบากทุกเข็นระสำระสาย เกิดการปราบจลาจลชนล้มตาย เลือดเป็นสายน้ำตานองสองแผ่นดิน ข้าเป็นนายนายเป็นข้าน่าสมเพช ผู้มีปุญมีเดชจะสูญสิ้น ทางพฤทธาอาจารย์เรือระบิน จะร่วงรินดุดใบไม้ต้องสายลม ความระทมจะถมทับนับเทเวศ ดังดวงเนตรมืดบอดสุดขื่นขม คนที่มี จะก้มหน้าสุดกระทม ส่วนคนชั่วหัวร่อร่าทำท่าดัง จะมีหนึ่งนารีขี่ม้าขาวควงคาถามุ่งสู่ดาวสร้างความหวัง ผู้ปกครองจะเป็นหญิงพึงระวัง สายน้ำหลั่งกรากเชี่ยวหวาดเสียวใจ ศิวิไลจะบังเกิดในสยาม หลังฝนครามลั่นครืนจะยืนได้ จะเข้าสู่ยุคมหาชนพาไป เปลี่ยนเมืองใหม่ศักราชแห่งประชา จะถูกปราบกราบคาบสิ้น แผ่นดินเดือดสูญหายไร้ปัญหา ประเทศชาติผ่านวิกฤตด้วยศรัทธา ยามเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ เดือนดาวดินฟ้าจะอาเพศ อุบัติเหตุเกิดทั่วทุกที่สาร มหาเมฆจะลุกเป็นเพลิงกราน เกิดนิมิตพิสดารทุกบ้านเมือง พระคงคาจะแดงเดือดดังเลือดนก อีกแผ่นดินเป็นบ้าฟ้าจะเหลือง ผีป่าก็จะวิ่งเข้าสิงเมือง ผีเมืองก็จะออกไปสู่ไพร พระเสื้อเมืองจะเอาตัวนี้ พระกาลีจะเข้ามาเป็นไส้ พระธรณีจะตีอกให้ อกพระกาฬจะไม่อยู่เกรียมกลม มิใช่เทศกาลร้อนก็ร้อนระงม มิใช่เทศกาลลม ลมก็พัด มิใช่เทศกาลฝน ฝนก็อุบัติ ถูกต้นไม้หย่อมหญ้าสารพัด เกิดวิบัตินานาทั่วสากล เทวดาซึ่งรักษาพระศาสนา จะรักษาแต่คนฝ่ายอกุศล สัปปบุรุษจะแพ้แก่ทรชน มิตรตนจะฆ่าซึ่งความรัก ผู้มีศีลจะเสียซึ่งอำนาจ นักปราชญ์จะตกต่ำต้อย กระเบื้องจะเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าน้อยจะถอยจมลง ทางข้าวก็แพง จะบังเกิดทรพิษมิคสัญญี ทุกเดือนปีมีแต่ทุกข์ ไม่สุขเลย